ปู่ฝากกระซิบอะไรไหมเห็นคุยกับปู่ทุกวัน
<laughs> ปู่เดี๋ยวปู่จะมาปิดโค้งสุดท้ายนะครับ 4151
บอกก่อน
<laughs>
<laughs> ปู่แก้วนะคะ
<laughs>
ถูกตลอด
จริงๆเหรอป้า
ถูกแต่ถูกไม่เยอะถูก
คนดวงดีถูกตลอดแต่ถูกไม่เยอะ
ไม่เยอะ เคยถูกรางวัลที่สองถูกรางวัลที่ไม่ต้องไปอะไร
อืม งวดนี้อะป้า
งวดนี้ก็ดึง14ไว้10กว่าใบอ่ะ
14
โอ้
สอง
อะไรนะป้า
อ๋อ
14กับ42ค่ะ
อ้าว
14 กับ 42
หนูเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ป้านะลูก
นะแล้วของป้ามันจะเป็น9ไอ้741
741 โอ
ค่ะ
อ้าว
เฮ้ย
้
741เลขประจำ
7เลขประจำ
โอ้
ค่ะ
741
จ้าเลขประจำ 741 941
ป้ามาปล่อยปลาด้วย
941
เพราะว่าวันเดือนเกิดตัวเองไอ้กันยาก็เลยเอาเดือน 9
ถึงข้างในนี่ลึกไหม
ลึกครับ
ป้าน่ะไม่
ลึกมากบอก
ซื้อ บอกซื้อหวยไม่เคยผิดเลยนะ
น่าจะลึกอยู่นะ
ถูกตลอด
จริงๆเหรอป้า
ถูกแต่ถูกไม่เยอะถูก
คนดวงดีถูกตลอดแต่ถูกไม่เยอะ
ไม่เยอะ เคยถูกรางวัลที่สองถูกรางวัลที่ห้า
อือ อือ
อ๋อ
ถูกรางวัลไอ้สามตัวน่ะ ถูกก็ทุกงวดแหละ งวดที่แล้วก็ได้แค่สองใบ
อ๋อ
ไปแน่
งวดก่อนนั้นก็สองใบ
อืม
งวดก่อน
แล้วมีเทคนิคซื้อลอตเตอรี่ไหมซื้อ
ไม่อยากซื้อซื้อเลย
อยากซื้อซื้อเลย
ดึงเลยดึงจากพื้นไม่
ต้องเลือกเลขไหม
ไม่เลือกเลย
โอ
เลือกเลย เขาเป็น41
้
42ข้างหลังมาเลย ไม่ต้องไปอะไร
งวดนี้อะป้า
งวดนี้ก็ดึง14ไว้10กว่าใบอ่ะ
โอ
14
ชอบ
้
14
7140 1ที่มันไม่
14กลับ41ไหม
กลับ
อ๋อซื้อหวยต้องกลับเนาะ
ค่ะ แล้วก็24ก็ดึงไว้4-5ใบ แค่นั้นแหละ
อืมก็มี41 42สรุปง่ายๆ
ค่ะ
งวดนี้ก็จะมีแค่สองตัวนี้เหรอป้า
จะ ก็ว่าซื้ออย่างนั้น แล้วก็87 187เลขรถตามมาตามมาตั้ง
187
แค่นี้
นานแล้วมันไม่
นี่อย่าลืมนะคันนี้มาปล่อยปลาดูทะเบียนด้วยนะ
คันนี้มาปล่อยปลาด้วยทะเบียน
อย่าลืม
เออ
ด้วย
เออใช่ใช่ใช่
นะ
สวัสดีครับวันนี้ก็วันพระนะครับมาปล่อยปลานะครับ
มีอะไรพิเศษไหมคะงวดนี้มีอะไรจะบอกโค้งสุดท้ายไหม
วันนี้ องค์สุดท้ายครับ7274ครับ
นี่สองตัว
สองตัวพอครับฟันไปเลยครับ72
โอ้
74แล้วก็472ครับ
อันนี้คนละถุง
ปลาไหลคนละถุง
ไม่ของป้า
อันนั้นของป้าอันไหนก็เอาไปเท่ากันหมด9 ตัว
ไม่ใช่คือไม่ได้ว่าอะไร
ป้าก็มาช่วยปล่อยมาทำบุญด้วย
ไอ้น้อง
9ตัวมันนอนเลยนะ
น่ารักเนาะ
น่ารัก
น่ารักให้หมดโรคให้หมดภัยเนาะ
จ้ะ
สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ไปให้ไหลไปให้หมดสิ่งไหนที่ดีก็ให้ไหลกลับมาคืนเงินได้ไหลกองทองได้ไหลมา
ไม่ดีก็ให้แต่ไปไป ขับพาคืนกระจอยกอง
เนาะ
สาธุสาธุมีโชคมีลาภให้ครอบัครัวเราลง
มีโชคมีลาภนะคร บ ไปครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปครับไปครับ
ปลาไหลต้องปล่อยแบบว่า
ไปนะคะ
เดี๋ยวตามธรรมชาติของเขาเขา
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เขาจะไปของเขา
จะเจาะเข้าไป
โอ
ในดิน
ครั้บ
ค่ะจะได้รู้ป้ามีแต่
นี่
เนี่ยฮะ
ไปปล่อยลงน้ำ
เนี่ยเขาจะไปเนี่ยเขาจะหาที่เสือกที่สนแล้วก็เจาะลงไปฮะ
นี่ป้าอะไรดู
อืม
เป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยเขากำลัง
เนี่ยคอยดูนะ
โอ้
หา
เข้าไปด้วย
ไปได้
จะเข้าไปเองจะเข้าไปเอง
ช่วยเขาอ่ะ
นี่
นี่
เดี๋ยวเขาไปเอง
จะเข้าไปเอง
เดี๋ยวเข้าไปเอง
โดยธรรมชาตินี่เห็นไหมเขาหา
โอ้ เดี๋ยวเพิ่มไปจับตัวนั้นไงน่ะ
โอ้ตอนนี้มันเดี๋ยวเอาไม้
เคลียร์
ยาว
ปล่อยปลาดุก
เอาให้ FC สายบุญหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรค
วันนี้ไถ่มา
เกาะบุญไปกับน้องด้วยเด้อ
หมดภัย ตัวไหนที่เอาเคราะห์เอาโศกเอาโรคเอาภัยเอาเสนียดจันไรไปก็ขอเอาไปนะตัวไหนที่
จ้า จ้า
ครับ
ให้โชคให้ลาภกลับมาก็กลับมาย้อนมาคูณทวีอเนกอนันต์ ให้มั่งมี
สีสุข
ให้มีกิน
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้
ตลอดปีตลอดไปมหาเฮงตลอดปีตลอดไป
อ จ้า
ไป
รวย
นี่ค่ะไปเอง
อันนี้เขาไปเองน้องเขาจะ
นะครับ
ไม่อันนั้นมัน
ครับ
นี่นะคะปลาดุกเดี๋ยวเราช่วยเขา
เกาะบุญไปกับน้องด้วย เคลียร์เขา
อ๋อไอตัวนั้นคือ
เดี๋ยวไปเคลียร์
เขาให้พรเรา
โชคลาภ มีเยอะ ลืมเอาอันนั้น
อ้าว
อ้าว
พร้อมที่จะ
ไอ้รวย
อ้าวงั้นก็รวยสิครับ
รวยรวยรวย
ไป
ดีสุขดีเศรษฐีสุขภาพแข็งแรง
ทำอะไรก็ให้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง
สาธุ เรียบร้อย
1 2 3 4 5 6 7 8ตัว
โ
อ๋องั้น
แปดหนึ่ง
อ้ จะบอ
8
8 บวก
กว่าวัน
8
9
เนี้ย
1 8 1
อาจารย์ทาเยบอกว่า
บวก8เป็น9
เอาไปเลย8ตัวเดียว
โอ้โห 8เป็น 9
เรื่องนี้อาจารย์ไทยให้8ตัวเดียว
แต่เขาให้มาแปดจริงๆแหละ
เอาไป
อะไร
ใช่
ปลามันเลขแปดอยู่แล้วเนาะ
8ก็58นะคะ
ไปเด้อไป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 
อ้าวไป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 
ไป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 
นี่ถ้า 8 ก็ 58 นะคะ
ใครบอกเขามาขอบคุณก่อนเด้อครับ
ค่ะ
นั่น
นี่
สมพงกันไหม
อันนี้ก็8 เหมือนกัน
สมพงษ์มากเลย
87เอาป้าว่าจะซื้ออะไรนะ
อ้าวคันนั้น 82คันนี้ 87 กลับหัวกลับหางใช่ไหมล่ะ
8187 ทะเบียนรถตามมานานแล้วมันไม่ออกนาวล่า
ตรงกันโดยบังเอิญมาก
ไม่รู้บังเอิญมากเลย
ป้าชอบ714หรือ741
714
714
741บอก
741 741ซื้อเท่ากันอ่ะซื้อกลับเท่ากันนะ
ป้าไม่ได้ดู YouTube นะ
แล้วไม่เคยดู
ถูก
เลขที่ป้าชอบเอง
ไปโอเค
จ้าจ้า
โชคดี
ค่ะขอให้
จ้าจ้าสวัสดี
นะคะขอบคุณ
โชคดีนะป้าเนาะ
ค่ะโชคดี
นะคะ
ค่ะ
ทุกคนนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
สวัสดีครับโชคดีเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
คะขอบคุณมาก
สาธุสาธุ
อัครเศรษฐีเนอะทุกคนจ้า
สาธุสาธุ
จ้า
จ้าจ้า
บึงห้วยเสนงก็ น้ำก็ลดลงเยอะเลยนะคะ
วันนี้ วันพระนะครับตรงกับวันพุธที่ 29 มีนาคมก็มาในเวลา 18:27 น.ก็ค่ำมืดดึกดื่นอยู่นะฮะแต่ว่าน้องๆแผนกบรรเทาสาธารณภัยสมาคม SURINTV ก็มาด้วยใจนะครับวันนี้รายนามผู้บริจาคโลงศพนะในรอบบริจาควันพระที่ 29 มีนาคมนะครับคุณเล็กกรุงเทพโลงศพ1ใบพร้อมผ้าห่อศพนะครับคุณนิดกทมบริจาคโลงศพ1ใบพร้อมผ้าห่อศพ 3 คุณพอใจประเสริฐท่าไม้บริจาคโลงศพ1ใบพร้อมผ้าห่อศพ10ผืนนะครับ4 คุณนฤมล หรือว่าคุณอ้อยนะสังมงคลและครอบครัวบริจาคโลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพนะครับ5 คุณอาภานันท์ปะภูศักดิ์บริจาคโลงศพ1ใบ แล้วก็พร้อมผ้าห่อศพนะครับ 6 คุณนิชาพัฒน์ยั่งยืนบริจาคโลงศพ1ใบแล้วก็ผ้าห่อศพนะครับ 7 คุณทรงขวัญ ภูลบัวและคณะสายบุญ SURINTV บริจาคโลงศพ1ใบ นะพร้อมผ้าห่อศพนะนอกจากนั้นก็จะมีอาจารย์อุดมศักดิ์ จากประเทศสเปนนะฮะโลงศพ1ใบ แล้วก็บริจาคผ้าห่อศพด้วยรวมทั้งหมดที่เราไปที่ในส่วนของจังหวัดนครราชสีมานะครับ
แล้ว5 ใบ
5 ใบไปจากคณะสายบุญ SURINTV ใช่ไหม5บวก9 โคราช5สุรินทร์9
อืม
5บวก9เป็นเท่าไหร่ลองไปคิดกันดูนะครับอ่ะอนุโมทนาสาธุบุญนี้บุญสำเร็จได้ด้วยการแบ่งปันก็จะได้ไปช่วยเหลือไปเกื้อกูลคนที่ลำบากคนที่ยากไร้คนที่ยากจนต่อไปครับสาธุ
แบ่งไปเป็นจุดๆแต่ละจุด
จุดสลักใดเนี่ยจะเป็นโลงศพ3ใบนะผ้าห่อศพ10ผืนเนาะค่าน้ำมันรถ จุดสลักใดก็ รับไปเป็นเงินมูลค่า 7,000 บาทนะครับสลักใด 7,000 บาท ในส่วนของ ศรีนรงค์นะโลงศพ2ใบ ค่าน้ำมัน นะแล้วก็ ผ้าห่อศพ10ผืนเป็นมูลค่า 4,000 นะครับ ศรีนรงค์อ่ะทีนี้ในส่วนของ ท่าตูม
อ่า
2ใบนะ ท่าตูม อ่ะ ทีนี้เอกพลเนาะป่วยอยู่ นะเดี๋ยวโอนให้
จุดสำโรงค่ะ
จุดสำโรงนะโลงศพและผ้าห่อศพรวมแล้ว 4,000 นะอัศดินก็ 4,000 บาทเช่นเดียวกัน นะโมทนาสาธุครับจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่อไปนะครับ นี่เป็นที่เก็บโลง
เข้าออกได้ตลอดมารับได้ตลอด
ของสมาคม สุรินทร์นิวนะ
ก็แต่ละจุดก็จะมารับที่นี่
อ่ะ นี่เดี๋ยวก็จะเอาไปแปะไปติดนะมีคุณเล็ก
อันนี้เป็นบ้านของพี่โก้
เป็นบ้านของพี่โก้ก็มีคุณเล็กอ่ะไป
คุณนิดกทม VIP คุณ